สวัสดีค่ะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เพราะนั่นหมายความว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณ วันนี้แม่หมอจะมาทำหัวข้อ Random ในหัวข้อที่ว่า ใครที่จะเข้ามาพิชิตปัญหานี้ให้กับเรา กรณีที่เรามีปัญหาอยู่นะคะ นี่เรากำลังมีปัญหาอยู่ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าใครจะเป็นคนเข้ามาพิชิตปัญหาให้กับเรา ใครจะเป็นคนเข้ามาแก้ปัญหานี้ให้กับเรา ปัญหานี้คือปัญหาอะไร เพื่อนๆก็คิดไว้ในใจเลยนะคะ โอเคค่ะ ดูซิ ตอนนี้ดูพลังงานก่อน พลังงานของทุกคนเป็นยังไง ณ ตอนนี้น่าจะอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถทำอะไรได้มาก สภาพที่มีความอึดอัดนิดหน่อย สภาพที่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น อยู่ในสภาพที่ต้องใช้ทางธรรมเข้าข่ม เพราะไม่ทราบว่าทำอย่างไรถึงจะดีไปกว่านี้ ต้องใช้ธรรมะเข้าข่มแล้วล่ะค่ะ ณ ตอนนี้คุณน่าจะต้องการ ใช้หลักธรรม ใช้คำสอน ใช้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ข้อคิดจิตวิทยาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะไปบำรุงจิตใจของคุณให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ แต่ว่าถามว่าคุณยอมแพ้ไหม คุณไม่ยอมแพ้นะคะ นี่ไง คุณไม่ยอมแพ้ปัญหาที่เข้ามาเนี่ย คุณก็ยังไม่ยอมแพ้ยังยืนหยัดอยู่ ทีนี้มาดูซิว่า ในสภาวะที่คุณรู้สึกว่ากระดิกตัวไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่นั่งเป็นหุ่นเนี่ยค่ะ เสมือนกับเป็นหุ่นเชิด ฮิโรแฟนรูปนี้เขาดูว่าเป็นองค์เด็กๆอยู่เห็นไหมคะ ข้างล่างคือเป็นผู้ใหญ่ ลักษณะคล้ายว่าโดนเป็นหุ่นเชิดซะมากกว่า แล้วก็อยู่ในสภาวะที่กระดุกกระดิกกระเดี้ยวอะไรไปไหนไม่ได้เลย อยู่ในเหมือนกับอยู่ในสถานที่ที่กักล้อมไว้ต้องอยู่ตรงกลาง แต่ว่าคุณก็ยังอยู่ตกอยู่ในสภาวะผู้นำอยู่ดี ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอย่างไร คุณก็ยังต้องยืนหยัดอยู่ณตรงนั้น ทีนี้เรามาดูว่าในเมื่อคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วจะมีใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้บ้างนะคะ ดูว่าคนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณเนี่ย เขาจะเป็นใคร เขาจะเป็นใคร เขาคนนี้ดู ใบแรกก็ เขาคนนี้จะเป็นใคร เขาจะเป็นคนที่ จิตใจดีค่ะ มีความเป็น แม่สูง มีความอ่อนหวาน เขาคนนี้ดูเป็นคนเพียบพร้อม จิตใจดี มากๆ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย ถ้าเรื่องการเงิน เขาอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกัน ถ้าคุณมีปัญหาการเงินก็อาจจะต้องรอเขานิดหนึ่ง เพราะว่าดูว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะนำเข้ามาช่วยได้ และ เพราะว่าดูณตอนนี้ดูเธอหรือเขาคนนี้พยายามที่จะทำงานอย่างหนัก โดยมีเป้าหมายว่าจะต้องมาช่วยคุณเนี่ยแหละ เขาต้องการที่จะมาช่วยพิชิตปัญหาคุณ เขาก็ทำงานของเขาอย่างหนักหน่วง ทีนี้ ซึ่งถ้าดูณตอนนี้มันแทบจะแบบว่า ยังมองไม่เห็นหนทางเท่าไหร่ แต่ถามว่ายอมแพ้ไหม คือไม่ยอมแพ้ คือจะเดินไปจนสุดทาง เพราะว่าอย่างน้อยๆเห็นไหมคะ มันยังมีเป้าหมาย มันยังมีความหวังอยู่ ยังมีแสงสว่างเรืองรองของพระจันทร์ แม้ว่าจะเป็นพระจันทร์ที่ ไม่ว่าจะเป็นคืนเดือนมืด หรือคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะคะ มีทางออก คนที่จะเข้ามาช่วยคุณเนี่ย เขาไม่ยอมแพ้ เขาพยายามอย่างมากมายที่จะ ปกปักรักษาช่วยเหลือคุณ อาจจะรวมไปถึง ทุกคนในครอบครัวด้วย ถึงแม้ว่าณตอนนี้ เขาหรือเธอคนนั้นดูอ่อนแรง อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วตกอยู่ในสภาวะที่ถ้าดูในรูปเนี่ยเป็นผู้หญิงท้องด้วย หรือผู้หญิงท้องก็อาจจะหมายถึงคนที่มีภาระของตัวเองมากมายอยู่แล้ว มากพออยู่แล้ว มีครอบครัวของตัวเอง มีลูกเนี่ยค่ะ 1 2 3 คน 2 3 คน และมีคนที่ต้องดูแลบริวารอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเขาหรือเธอคนนี้ จะต้องช่วยคุณแน่นอน เขาจะมาเป็นคนที่ช่วยพิชิตปัญหาแน่นอน แล้วเขาจะมา พิชิตปัญหาด้วยหนทางอะไร น่าจะเป็น มีคนช่วยเหลือเขาอีกทีหนึ่งนะคะ มีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือด้วยความรัก ด้วยความ เมตตาเอ็นดู เพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนดีมาก แล้วก็มีคนรัก มีคนเป็นห่วงเป็นใย ก็เลยมีคนมาให้ความช่วยเหลือ แม้ในสภาวะที่ เขามีปัญหามากๆแบบนี้ค่ะ ก็ยังมีคนมาคอยชี้นำแนวทาง ไม่ ให้เขาหลงทาง ให้เขาเจอ ทิศทางแก้ไขที่มันถูกต้อง ซึ่งบางทีอาจจะมีบางคนที่เข้ามา การที่เข้ามาช่วยเข้ามาแนะนำเนี่ย มีทั้งมาแบบดีและไม่ดีนะคะ บางคนมาในรูปแบบของการพูดจาที่แบบว่าทำให้รู้สึกแย่เข้าไปอีก ทำให้รู้สึกสะเทือนใจเข้าไปอีก นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนั้นหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้เขามาผลักเพื่อที่จะให้เขาหรือเธอไปถึงจุดที่มัน รู้สึกว่ามัน กดดันสุดๆแล้ว มันต้องหาทางออก มันต้องไม่ยอมแพ้แล้ว มันต้องแก้ให้ได้ เมื่อโดนเตะไปถึงจุดสูงสุดยอดของปัญหาเนี่ย มันจะเจอทางออกค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเธอคนนี้จะเจอทางออก จะเจอผู้ช่วย เจอคนช่วยเหลือ มันเหมือนกับว่า ดูซิว่าลักษณะของเธอหรือของเขาเนี่ย จะช่วยได้อย่างไร เธอน่าจะมุ่งมั่นเนี่ยเห็นไหมคะ เธอน่าจะมีเป้าหมายในการมุ่งมั่นทำงานของเธอและงานของเธอน่าจะประสบความสำเร็จ ซึ่งความสำเร็จในงานชิ้นนี้มันจะช่วยนำพาให้ทุกคนรอดพ้นจากปัญหาด้วย เนี่ยค่ะ ได้เฉลิมฉลองกัน แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือ ดูซิว่าปัญหานี้มันจะแก้ไขได้ดีแค่ไหน ได้ดีแค่นอน ดีแน่นอนนะคะ นี้ดูสิคะนี่ Knight of Pentacles นี่ค่ะ เดินหรูหราสง่าลงมาเลยทีเดียว เดินลงมาจากปราสาทราชวัง นั่นหมายถึงความสำเร็จ ความสำเร็จ ปัญหานี้เขาหรือเธอช่วยได้แน่นอน แล้วก็ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จนั่นแหละ มันก็โทษส่วนหนึ่งก็คือทำให้เธอหรือเขาได้บรรลุเป้าหมายของเขาด้วย นี่เห็นไหมคะ The World เขาเองหรือเธอคนนั้นก็จะมีความเพียบพร้อมทุกอย่าง มีจากปัญหาครั้งนี้มันจะสร้างให้ผู้ที่เข้ามาช่วยพิชิตปัญหาเนี่ย และทุกคนที่อยู่ในปัญหาเนี่ย ได้ประสบกับ การเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาทำให้มีความเติบโตขึ้นมาทางจิตวิญญาณเห็นไหมคะ เขามีความพร้อม เขามีทุกอย่าง ดาบ ไม้เท้า เหรียญ ถ้วย เขามีอาวุธครบทั้ง4อย่างอยู่กับตัวเลยทีเดียว ความสง่างามก็เกิดขึ้น และที่นี้ ความสำเร็จมันจะเป็นแค่ไหนนี่ค่ะ สำเร็จแน่นอน เธอคนนี้น่าจะช่วยได้สำเร็จแน่นอน สำเร็จแล้วก็มีความสุข มีความสมหวัง ทุกคนมีความสมหวังจากที่ คร่ำเคร่งพยายามบากบั่นตกหลุม ดำก็แล้วอะไรก็แล้ว แล้วก็มาประสบความสำเร็จจนได้ ความสำเร็จครั้งนี้มันจะได้เฉลิมฉลองกันไหม นี่เห็นไหมคะ เราจะมามีเวลาที่เฉลิมฉลองสนุกสนานมาอยู่ด้วยกันกับครอบครัว มีความพร้อมทุกสิ่งอย่าง ดูไพ่สรุปสุดท้ายใบหนึ่ง นี่ที่หลังจากนี้ก็จะไม่เหนื่อยอีกแล้วเห็นไหมคะ มีเวลามานั่งทำงานที่ชอบ ปัญหาทุกอย่างมันจะถูกวางไว้เบื้องหลัง ปัญหาทุกอย่างมันไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เพราะว่าเธอจะมามีความสุขกับอนาคตที่เธอก้าวแล้วก็เข้าไปยืน แล้วก็ ยืนได้อย่างสวยงามด้วย เห็นไหมคะ ไพ่ดูสิคะ bottom of the deck นี่ค่ะเป็นยังไง Eight of Cups 8ถ้วย ซึ่ง 8 ถ้วยของสำรับนี้จะสวยมาก 8 ถ้วยคือความพรั่งพร้อม มีพร้อมทุกสิ่งอย่าง มีบ้าน มีความรัก มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รายล้อมรอบตัว ไม่เหมือน 8 ถ้วยสำรับอื่น ซึ่งจะเหมือนกับยังจะต้องไปหาบางอย่างมาเติมเต็ม แต่สำรับนี้นั่นคือเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเข้ามาพิชิตปัญหาในครั้งนี้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่ เป็นคนในครอบครัวนี่แหละค่ะ เป็นคนที่ณตอนนี้ดูแล้วเขาไม่มีอะไรจะช่วยได้ เขามีแต่ความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำให้ได้ ที่จะรักษาความสุขในครอบครัวไว้ให้ได้ แล้วก็เขาอะหรือเธอน่าจะต้องไปเจอปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกดดันมากๆ จนกระทั่งผลักให้เธอหรือเขาเนี่ยหาหนทางที่จะออกจากปัญหานี้ หรือว่าไปเจองานที่ชอบงานที่ใช่ทำจนประสบความสำเร็จในงาน แล้วก็สามารถมาช่วยเหลือทุกคนได้ เพราะฉะนั้นรอดูกันนะคะว่าฮีโร่หรือผู้พิชิตปัญหานี้จะเป็นอย่างที่แม่หมอทำนายไว้หรือไม่ ซึ่งไพ่แบบนี้ก็จะมีกำหนดเวลาประมาณ 6 เดือน 3 เดือนหรือ 6 เดือนนะคะ นับจากวันที่คุณดู โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย